สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง one one dot asia มาติดตามสถานการณ์การสู้รบในรัฐคะฉิ่น ระหว่างกองกำลังเอกราชคะฉิ่นกับทหารมินอองหล่ายกันบ้าง ล่าสุดมีรายงานว่ากองกำลังเอกราชคะฉิ่น ได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตกหนึ่งลำในเมืองโม่เมาะจนเห็นควันพวยพุ่ง โดยชาวบ้านระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ เก้าโมงเช้าของวันที่ สาม พฤษภาคม หลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำโจมตีกองกำลังเอกราชคะฉิ่นที่หมู่บ้าน Myothit เมืองโม่เมาะ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่อคะฉิ่นเว็บส์รายงานว่า กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้ยืนยันยิงเฮลิคอปเตอร์ของสภาทหารตก โดยยืนยันว่าพันเอกนอบูโฆษกกองกำลังเอกราชคะฉิ่นยืนยันว่า กองกำลังเอกราชคะฉิ่นได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของสภาทหารเมื่อเช้านี้ในหมู่บ้าน Myothit เมืองโม่เมาะในระหว่างการต่อสู้กันเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สาม พฤษภาคม ด้านชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกพร้อมระบุว่ามีเด็กและพระสงฆ์จากหมู่บ้านโคเนลอถูกสังหาร และอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บจากการยิงกระสุนปืนใหญ่ที่หมู่บ้านโคเนลอในเมืองโม่เมาะหลังจากเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตก ยังมีรายงานข่าวด้วยว่าในเมืองโม่เมาะกองพันที่ ยี่สิบห้า ของกองกำลังเอกราชคะฉิ่นได้ถูกยิงระดมปืนใหญ่เป็นเวลา แปด วันแล้ว ด้านสื่อคะฉิ่นนิวส์กรุ๊ปรายงานเพิ่มเติมโดยระบุว่า ชาวบ้านเปิดเผยว่าเฮลิคอปเตอร์สองลำของทหารพม่าได้ถูกโจมตีทางตะวันออกของหมู่บ้าน Myothit ในเมืองโม่เมาะเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันนี้ และมีหนึ่งลำถูกยิงตก คนในพื้นที่ระบุด้วยว่าการต่อสู้เริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าของวันที่ สาม พฤษภาคม โดยทหารพม่าใช้เครื่องบินสองลำโจมตี หนึ่งในนั้นถูกยิงทำให้ปกคลุมไปด้วยควันและขี้เถ้าแต่การต่อสู้ทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไป โดยคนในหมู่บ้านสามารถได้ยินเสียงปืนใหญ่หนักจากเหตุการณ์สู้รบดังกล่าว ครับทหารพม่ายังคงระดมกำลังโจมตีกองกำลังเอกราชคะฉิ่นติดต่อกันหลายวัน แม้จะประสบความเสียหายอย่างหนัก ทั้งอาวุธถูกทหารคะฉิ่นยึด ทหารเสียชีวิตจากเครื่องบินที่ยิงกันเอง ได้หวังยึดฐานยุทธศาสตร์ที่สำคัญคืออาลอบุมในเมืองโม่เมาะให้ได้ ที่ผ่านมาไม่สามารถรุกทางพื้นดินได้ เพราะถูกกองกำลังเอกราชคะฉิ่นตอบโต้อย่างหนัก จึงหันมาใช้ปืนใหญ่และเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่กองกำลังคะฉิ่น แต่ก็มาพลาดท่าเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตกไปหนึ่งลำ ดังนั้นจากสถานการณ์นี้ แสดงให้เห็นถึงสัญญาณความพ่ายแพ้ของทหารมินอองไลน์ที่รุกคืบใกล้เข้ามาในสมรภูมิรบแห่งนี้ ซึ่งสัญญาณความพ่ายแพ้ของทหารพม่าต่อกองกำลังชาติพันธุ์นี้นอกจากจะเห็นในรัฐคะฉิ่นแล้วก็กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงที่กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กำลังเข้าไปเด็ดศึกยึดฐานดากวินของทหารพม่า ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้ทหารมินอองไลน์ต้องส่งเครื่องบินไปโจมตีหนักในขณะนี้แต่ทาง เค เอ็น ยู ยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลอะไร จนทำให้กองทัพพม่าต้องดึงกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงอีกกลุ่มเข้ามาช่วยแต่อย่างไรก็ตามความเชี่ยวชาญในการรบในพื้นที่ คาดว่ามีแนวโน้มสูงที่ เค เอ็น ยู จะสามารถยึดฐานแห่งนี้ได้อีกแห่งหลังจากที่ยึดไปสองฐานนับตั้งแต่เหตุการณ์รัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อสถานการณ์ของทหารมินอองไลน์เป็นอย่างนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ประชาชนชาวเมียนมาและกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆโดยเฉพาะสภากอบกู้รัฐฉานของกลุ่มเจ้ายอดศึกจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์คิดต้นคิดดอกกับทหารมินอองไลน์หลังจากที่รอคอยมานาน หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์รบกวนกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ